ก็เธอน่ะมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งภายในใจฉันต้องรักเธอแล้วกี่ครั้ง ก็เธอนั้นคือทุกอย่างคนที่ฟ้าได้มอบให้โปรดจง มั่นใจ เธอคือทำนองแห่งความรักทำให้ฉันเป็นคนที่อ่อนไหว ทำให้ฉันได้ทุกสิ่ง เธอคือรักที่ยิ่งใหญ่ จะมีเพียงเรา แค่เราสอง จับมือฉันไว้ ด้วยรักที่มันสวยงามแค่เธอเท่านั้นก็พอ จะรักเธอจนนิรันดร์
อ่ะก้าเอ้ย เอสเปรสโซ่หวานน้อย
โอ้ขอบคุณครับ
อ้าววันนี้มาคนเดียวเหรอ
ครับพี่วันนี้มาคนเดียวครับ
อ๋อ แหมจะว่าไปแล้วนะเวลามาคู่กันเนี่ยนะมันดูน่ารักดีนะเว้ย พี่ว่านะของเองสองคนเนี่ย เคมีมันตรงกันว่ะ <laughs> น่ารักดีโอเคตามสบายวันนี้ลูกค้าเยอะพี่ไปก่อน
พี่ข้าวกล้า พี่ข้าวกล้าเนี่ย ชอบกินเอสเปรสโซ่เหมือนผมเลยนะครับ
เด็กๆหยุดเด็กๆเด็กๆครับโอ้ my god
ลูกพี่ช่วยผมด้วย ท่านหัวหน้าช่วยพวกเราด้วยค่ะ แก๊งปลาวาฬจะมาแย่งเค้กพวกเรา
ถามจริงเหอะพวกเราอ่ะอยากกินเค้กกันจริงๆป่ะ
อยาก
ถ้าอยากเนี่ย พวกเราก็ต้องขอโทษกัน
จับมือกันซะ
ขอโทษ ขอโทษ
ดีมากเด็กๆเป็นเพื่อนกันน่ะ ต้องรู้จักแบ่งปันกันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ทำดีมากไอ้น้องขอบคุณมากที่มาช่วยแก้สถานการณ์ให้พี่ในวันนี้
อืมผมขอเปลี่ยนจากคำขอบคุณเนี่ย เป็นให้พี่เลี้ยงข้าวได้ไหมครับ
โอ้พี่กำลังจะพูดเลย จัดไปน้องไปติดไว้ก่อน
ผมขอบคุณพี่มากเลยนะที่พี่สอนให้ผมรู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า การทำประโยชน์ให้ผู้อื่นเนี่ยมันดีมากเลยนะพี่ ผมทำดีแล้วใช่ไหมอ่ะ
ดีแล้วดีมากด้วย
ที่ผมทำทุกอย่างเนี่ย เพราะผมอยากให้พี่ภูมิใจในตัวผมนะ
เลือกสักคนได้ไหม ใจฉันมันคงอยู่ไม่ไหว
อ๋อดีมากดีมาก
และต้องเห็นแค่เธอเดินจากไป แต่ถ้าไม่รักไม่ต้องมาใส่ใจแค่ขอ แค่พูดตรงๆว่าไม่รักกัน แค่เพียงเท่านั้น เพราะยังรักในใจยังเจ็บ เหลือเกิน
พี่เข้ากล้าครับทำไมวันนี้ท่านหัวหน้าไม่มาหาพวกเราล่ะครับ
นั่นสินะครับ
คืออย่างนี้ครับทุกคน วันนี้พี่โปรดเขาไม่ว่าง เขาต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัย แต่ว่ายังไงเขาก็ฝากความคิดถึงมาให้ทุกคนด้วยนะ พวกเราก็เอาพี่โปรดเป็นตัวอย่างด้วยล่ะ
จริงเหรอคะ คิดว่าท่านหัวหน้าทิ้งพวกเราไปแล้วซะอีก
พี่เข้ากล้าสัญญานะครับ ว่าพี่เข้ากล้าจะพาท่านหัวหน้ามาเจอพวกเรานะครับ
แต่วันนี้ พี่โปรด เขาก็ส่งเพื่อนมาสอนด้วยนะ เดี๋ยวเราดู แพท มานี่เร็ว เอาเด็กๆครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมีพี่ๆมาช่วยพี่ข้าวกล้าสอนนะ สวัสดีพี่ๆเขาหน่อยเร็วหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้คุณครูทั้งห้าคนเนี่ยไปสอนเลยนะ ทุกคนไป ไปช่วยสอนหน่อย แพทฝากด้วยนะ
ได้ครับ
ไป
อันนี้ว่าอะไรครับผม ธรรมชาติ
เป็นไรอะเศร้าเรื่องพี่มาวินหรือว่าคุณกันแน่
เปล่านี่ฉันแค่สงสัยนิดหน่อยอะ
นี่แก สับสนเรื่องแอปเปิลในสวนเอเดนของไอ้คุณอยู่เหรอ
ก็เมื่อคืนคุณมันก็บอกฉันแล้วนี่ ว่ามันไม่กล้ารักแก มันไม่กล้ากินแอปเปิลมันกลัวจะเสียเพื่อนอย่างแกไป
เออนั่นสิ ฉันนั่งงงกับพวกแกสองคนจริงๆเลยมัวแต่มานั่งปิดกั้นความรู้สึกตัวเองกันทำไมวะ
ใช่ รักก็บอกรักไม่รักก็บอกไม่รักแกจะคิดมากกันทำไมวะ
ใช่แก วันนี้เป็นเพื่อนพรุ่งนี้เป็นแฟนก็ไม่เห็นจะแปลกเนอะ
อืม มัวแต่กักกักความรู้สึกตัวเองกันอยู่ได้เดี๋ยวหลุดมือไปจะหาว่าพวกฉันไม่เตือนนะเว้ย
จะแคร์ทำไม หลุดมือไปฉันก็ยังมีพวกแก เราจะได้อยู่บนคานทองด้วยกัน
จ้าแม่คุณ
ได้อยู่ก็ได้แต่ว่าขออีไปนะ
ไม่ได้
ไม่ได้
กลับด้วย
ขออีไปก่อน
อยู่ด้วยกัน
เดี๋ยวอยู่ด้วยนะ
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
คานทอง คานทองคานทอง
คานทอง
อะไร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  โจโจโจ เฮ้ยโจโจโจ โจ โอ้ยเฮ้ยพอก่อนเออพักก่อนไหม
พอแค่นี้ก่อนพอแล้วมึงเตะกันต่อเลย
โอ้ยโจ
มึงเลย
เออเออเออ เดี๋ยวถึงตากูนะเว้ย เฮ้ยคุณมึงกับพาฝันน่ะเป็นเพื่อนกันมานานแค่ไหนแล้ววะ
โอ้โห
โคตรนานอะ กูว่า ตั้งแต่สมัยเด็กๆอะ มึงถามกูทำไมวะ
เฮ้ยตอบกูก่อนกูอยากรู้อะว่ามึงกับพาฝันเป็นแค่เพื่อนกันหรือว่าเป็นมากกว่านั้น
เฮ้ยโจ้ นี่มึงอย่าบอกนะ ที่มึงถามไอ้คุณ เพราะมึงจะจีบพาฝัน
มึงนี่แสนรู้จริงๆนะ
เฮ้ย
กูเนี่ยอยากจีบเขาเว้ยก็เขาโสดแล้วก็น่ารักด้วยสเปคกูเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้โจ้ มึงหยุดคิดเรื่องนี้ได้เลย
ทำไมวะ หรือว่ามึงหวงอ่ะ
เออ
อะไรของพวกมึงกันเนี่ย แต่ กูว่า กูจะ แหก กฎของสวนอีเดนอยู่
โอ้โห แล้วทำไมมึงไม่แหกตั้งนานแล้วนี่มึงรออะไรอยู่
ถ้ามึงช้านะกูจีบนะเว้ย
เออกูจีบด้วยเอาดิ
เฮ้ยพวกมึงถ้ามึงจีบพาฝันอะ พวกมึงข้ามศพกูไปก่อนเว้ย
ได้ ถ้างั้นกูจะข้ามศพมึงไปจีบพาฝันเว้ย
โอ้ไอ้โจ้ไอ้ของ
เอา
มึงวะไอ้โจ้
เอาเฮ้ยพวกมึง อะไรวะเล่นกันเป็นเด็กเลย
พวกพี่นี่ ดูสนิทกันจังเลยนะครับ พวกพี่คงสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยหรือเปล่า
ใช่ พี่นี่สนิทกับพวกมันตั้งแต่มัธยม ตั้งแต่พี่เนี่ยตัวประมาณนี้ ตัวประมาณนี้เลยประมาณนี้ดูดูตามประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ลอง
โอ้ยพี่พอแล้วพอแล้วไม่ใช่แล้วมั้ง
ไม่จะบอกว่าคือสนิทกันจนนอนคุยกันได้เลย
อ๋อ
เออ
แต่พวกผมอะ โตแล้วเหมือนกันนะ
อืม
จีบหญิงเป็นแล้วด้วย
โอ้ยอย่ามาโม้จะบอกให้นะว่า คนที่เขาโตแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะโตแล้วจีบหญิงได้นะ คนที่เขาโตแล้วเนี่ย นอกจากจะจีบหญิงเป็นแล้วเนี่ย ต้องรักหญิงเป็นด้วย
อืม
โอ้โหพี่ โคตรเฉียบเลย
<laughs>
พี่ไปจำจากไหนมาเนี่ย ผมขอใช้เอาไปจีบหญิงต่อได้ปะ
ได้อยู่แล้วไอ้น้องโอ้โหทั้งสองคนมานี่ จะบอกให้นะว่าเอามุกเอาประสบการณ์พี่ไปใช้ได้เลยแต่ถ้าอกหักอย่าโทษพี่แต่จำไว้นะ อกหักอะเรื่องเล็ก แต่ถ้าอกเล็กอะแม่งเรื่องใหญ่โอ้โหเรื่องแค่นี้เอง
ได้ได้ได้ครับผมยอดเฉียบดิพี่โอ้
เฉียบเออ เฉียบเฉียบพี่ก็ไม่เคยเจออกใหญ่เหมือนกัน
อกเล็กพี่เจอปะ
ก็เจอบ้าง โอเค
เรื่องมึง
<laughs> ก็ทะลึ่งกันนะ
เออ อืม
ข้าวจี่ water
Yeah, this is a ข้าวจี่
ยา
ข้าวจี
จี
Yeah.
Yes
อือหือ
is rice ปาบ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 นะแม่แล้วก็จี understand
Rice.
rice
Yeah.
Right, right, right.
Yes yes
อ่าอ่าอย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 ่า
G, G, E?
จี
มีผู้ชายหล่อๆอยู่ทั้งคนไม่สามารถสื่อสารที่จะกินเหยื่อได้
จ้า ถ้าพูดรู้เรื่องมากก็พูดเลยจ้า
อ่ะเดี๋ยวพวกหล่อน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 ดูฉันเพราะว่าภาษาเกาหลีกับภาษาไทยเนี่ยไม่แตกต่างกันสำเนียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง หล่อนดูสลางเฮโย เห็นไหมนางรู้เรื่องอ่ะฟังดูปากมาหาทานละ อีกรอบอีกรอบอีกรอบดูปากมา หาทานละ
โอ้ พอ พอกันเลย
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องจะแปล
มาหาทันเหรอ มึงอะมาหาทันเหรอ มาหาทันไปกินกันเหรอกินข้าวมาชวนกันไปกินกินข้าวเหรอ
ท่านไม่ได้กินข้าว
ฮัลโหล สวัสดีครับเจพุซี่สวัสดีครับคิมแต่วงสวัสดีครับพี่ศรีมาลา
สวัสดีจ้า
ผมเอาขนมมาฝากทุกคนครับ
อ๋อ เจ๊กำลังหิวอยู่พอดีเลยอะจ้า
เอ่อ ท่านอยู่บ้านไหมครับเจ๊
อ้าวกวินมาหาทันเหมือนกันเหรอจ้า
อืมช่วงนี้ทันเนื้อหอมเนาะมีแต่คนมาหาเลยอะ
ไอ้นี่ก็มาหาท่านเหมือนกันเหรอครับ
เอ้าก็ใช่อะสิจ๊ะก็จีฮุนอะเขาเป็น boyfriend ของพี่ทันก็ต้องมาหากันเป็นธรรมดา
ใช่ ทั้งสูงทั้งยาวทั้งขาวเข่าดีขนาดนี้อ่ะเป็นเจ้นะเจ้รักตายเลยแหละ
boyfriend งั้นเหรอครับ
ใช่ boyfriend เอาว่าแต่กวินนั่งก่อนดีกว่านั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
어, 지훈아, 왔어?
어, 탄!
보고 싶었어.
어디 있었어?
응.
그때 먹으러 가기로 했던 거 기억나?
어, 기억나지.
오늘 가는 건가?
어, 갈래?
그래.
오늘, 오늘. ทัน
อ้าวกวินนี่จีฮุนอะเพื่อนเราสมัยเรียนที่เกาหลีอะชื่อนะกวิน สวัสดีครับ
จะไปไหนกันเหรอ
เออเจพุซี่ครับ
ค่ะ
อ่าสีมาลาแล้วก็คิมแต่วงด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ไปกินข้าวด้วยกันไหมครับถือซะว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับจีฮุนด้วยครับ
ดีเลยเจ๊กนางอิวอยู่พอดีเลยนานทีจะมีผู้ชายพาไปเลี้ยงคงเลี้ยงข้าวถือเป็นเลิกดีเลิกดีเลิกดี
หยุดเลยเจ๊
อืม
วันนี้เจ๊ไม่นัดกับผู้ชายของเจ๊ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ใครวะ
ช่างแอร์ในตำนานของเจ๊ไง
อ๋อ ใช่ ช่างแอร์หนุ่มรูปหล่อนัดมาล้างทุกซอกทุกมุมทุกหลืบเจ๊จะได้นอนได้แบบสบายใจ
ไหนๆเจ๊ก็ล้างแอร์แล้วอะล้างตู้เย็นเจ๊เลยด้วยไหมล่ะ
ดีเหมือนกันไม่ได้ล้างนานแล้วจะได้โล่งๆ
พี่สี่ยังว่างนะน้องทานเอ่อชวนพี่ไปด้วยก็ได้นะพี่จะไปดูแลน้องจีฮุนอย่างดีที่สุดเลยแหละ
หยุดนางสีมาลา หล่อนจะสารแหน่สารแหน่สารแหน่ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นเพราะว่าหล่อนยังไม่ได้ซักผ้ากองพเนินเทินทึกดองไว้เป็นอาทิตย์แล้วอย่า อ๋อเพราะฉะนั้นหล่อนต้องซักผ้าเสร็จก่อนไม่ต้องสารแหน่ตีเนียนแหมจะไปกับผู้ชายโอ้ย
แหม รู้ทันกันจังเลยนะ น้องทันพี่คงไม่ได้ไปแต่ว่าพอดีแบบมีแม่มดใจร้ายแบบ ทำร้ายพี่อะ
โอ้ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนผมเลยอ่ะ
นี่ไงกวินไง กวินไปเป็นเพื่อนทันได้แน่นอนเชื่อเจ้ ไปไปไปกินขนมเข้าไปเลยขนมน่ากินน่ากิน
วันนี้ฉันสัญญากับจีฮุนไว้อะ ว่าจะพามาเลี้ยงข้าว
ทัน เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม
พอเถอะกวิน ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันให้นายได้แค่ความเป็นเพื่อนเท่านั้นแหละ นายกลับไปดูแลไอรีนเถอะ อย่าให้ฉันต้องทำผิดไปมากกว่านี้เลยนะ
เหลือ สักคนได้ไหม ใจฉันมันคงอยู่ไม่ไหว และต้องเห็นแค่เธอเดิน
지훈아, 이거 먹어봐. 오, <laughs> 맛있겠지? 잠깐만. 먹어봐.
맛, 맛있죠?
어, 맛있어, 진짜로. 괜찮아? 어, 맛있지?
알아. 알아. 여, 여.
더, 더 먹을 거야?
음, 음, 음. 내가 볼 때는 밥이랑 먹으면 밥 먹을 거예요?
음, 어.
오케이.
진짜 맛있어.
더, 더 먹어요.
오.
맛
Jihoon, I've got something for you. Try this. Ah, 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 ah. Very good.
어, 어, 어. 왜? กวิน จีฮุนเขากินเผ็ดไม่ได้นะ
ไม่รู้นี่ แค่อยากให้เขาลองอ่ะ
아, 그랬으면 풀인데 나 그냥 물, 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 물 좀 더, 더 맛, 더 맛있게.
ฉันกำลังเสียขวัญอยู่นะ ตอนนี้ขอกอดหน่อยนะนะ
ปล่อยไอ้บ้าปล่อยเดี๋ยวนี้นะ
อยู่นิ่งๆสิ มันก็ไม่ได้นอนหรอก
ใช่สิ มันมีแฟนใหม่แล้วนี่
เออ รู้ก็ดีแล้วนี่ ฝากไว้ก่อนนะมึง
วันนี้อยากจะบอกกับเธอแค่เรื่องเดียวเท่านั้นอยากจะขออะไรสักอย่าง ได้ไหม เลือกสักคนได้ไหม ใจฉันมัน คงอยู่ไม่ไหว และต้องเห็นที่เธอเดินจากไป แต่เธอไม่รักไม่ต้องมาใส่ใจแค่ขอ แค่พูดตรงๆว่าไม่รักกัน แค่เพียงเท่านั้น เพราะฉันรักเธอแล้วยิ่งเจ็บ เพราะยิ่งรักในใจยิ่งเจ็บ เหลือเกิน